รางวัล ที่ลูกค้าถูก อันนี้คือค่ะ เป็นจังไดล่ะ ถูกกลับหัวเนาะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้คือถูกทั้ง 2 ตัว 3 ตัวนะคะ ได้ 2 เด้ง ยอยขึ้นเงินให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปธนาคารนะคะ ไปธนาคาร ขึ้นเงิน นะคะ เราขึ้นเฉพาะที่เป็นของลูกค้าเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เก่งนะคะ เราจะจำได้แค่ สินค้าที่เป็นของเรา ก็เราขึ้นให้ลูกค้าไป นี่ 2 ตัว งวดนี้คับคั่งมาก มี 2 ตัวหน้า สองตัว เอ้ย 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้าย นี่คือ 3 ตัวหน้านะคะ 3 ตัวหน้ามีอยู่ 3 ชุด แต่ที่ก่อนที่เราจะไปขึ้น รางวัลเราต้องเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ เบอร์โทรนะคะ เตรียมบัตรประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีนะคะ ไปที่ธนาคาร อันนี้ก็คือความรู้อย่างหนึ่ง ถ้ายอดเกิน 10,000 บาท เขาจะต้องโอนเข้าบัญชีนะคะ เขาไม่จ่ายเงินสด เดี๋ยวเขียนชื่อเตรียมพร้อมไป ธนาคารก็จะได้ยื่นเลยนะคะ บริการมันคือการบริการหลังการขาย ก็คือบริการขึ้นเงินให้ลูกค้านะคะ ขึ้นเงินให้ลูกค้าที่ฝากตรวจ แล้วลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงเขาก็จะมาถามขึ้นเราก็ขึ้นให้นะคะ แกะออกก่อนนะคะ ก็ ตัวเบา <laughs> ก็การขึ้นก็คือเราก็เอาเงินจากที่เราขายได้นั่นแหละค่ะ มาขึ้นให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปขึ้นเอา มีค่าบริการเล็กน้อย 0.5 คือค่าบริการ <laughs> ค่าน้ำมัน ค่าเสียเวลา ค่าความเสี่ยงในการเดินทาง ไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าใครสะดวกที่จะมาเอาไปขึ้นเองเราก็ไม่ว่านะ เราก็ไม่ให้ ยายยอยก็จะเตรียมตัวไปธนาคารแล้วนะคะ อันนี้เหลืออยู่2ชุดยังเขียนไม่เสร็จนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปขึ้นรางวัลกัน